น่า
รัก
รัก
จนเกิน
จนเกินต้าน
ขนาดนี้
เปลี่ยนใหม่แล้วไง
เอามือซ้ำก็ได้เพื่อน
ขอโทษนะขอโทษนะเอาไปมา
ก็เธอ
หนึ่งสองสาม
ก็เธอน่ารักจนเกินต้านขนาดนี้
นี่ค่ะ
จะรักคนคนนี้เพราะ
ซ้ายไปขวา
ก็สู้เธอไม่ได้หรอก
ไม่ได้หรอก
ไม่ได้ใช่ค่ะไม่ได้หรอกอย่างนี้ก็ได้
อ๋อไม่ได้หรอกอย่างนี้ก็ได้หนึ่งพร้อมกันพี่คุณอยู่ตรงไหนได้บ้างจ๊ะ
ได้เลยค่ะตรงกลางเลยค่ะ
โอ้
center
คุณขออนุญาตเข้าไปแทรกเขาด้วยนะเนี่ยผมไม่ธรรมดาเอามาอุ้ยสี่สาว Pixxie
สวัสดีค่ะ ไปกันค่ะ
ก็เธอน่ารักจนเกินต้านขนาดนี้จะรักคนคนนี้เพราะคนอื่นก็สู้เธอไม่ได้หรอก
โอ้ อดีต girl group ครับ
อดีต girl group
เขาได้